โก๊ะตี๋ อารามบอย ควงน้องกวางแฟนสาว เข้าพิธีแต่งงานเรียบง่าย ก่อนหน้านี้โก๊ะตี๋ อารามบอย ได้โชว์ภาพพรีเวดดิ้งพร้อมทั้งระบุข้อความว่าตนอาจจะไม่ได้เชิญแขกมางานแต่งด้วยตนเอง แต่ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงานอันอบอุ่นของตนทั้งคู่ โก๊ะตี๋ระบุว่าหนึ่งครั้งในชีวิตที่แต่งงาน สิบเจ็ด ธันวาคม หนูอาจจะไม่ได้ไปเชิญด้วยตัวเองสำหรับคนที่งานเยอะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลๆ จริงๆ หนูอยากไปเชิญด้วยตัวเองนะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนด้วยจริงๆครับ ล่าสุด ลุงรงโพธาราม หรือจาตุรงค์มกจก ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานมงคลของทั้งโก๊ะตี๋และน้องกวางแฟนสาว ที่จัดออกมาได้อย่างอบอุ่น พร้อมทั้งมีเพื่อนๆพี่ๆ และคนสนิทในวงการบันเทิง มาร่วมแสดงความยินดีในงานกันอย่างมากมาย โดยในคลิปเป็นพิธีมงคลสมรสในช่วงเช้า ซึ่งเป็นไปอย่างเรียบง่าย พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าแต่งจานโกะและน้องกวาง ขณะที่เพื่อนๆที่ไม่ได้ไปร่วม ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ ร่วมแสดงความยินดีกับงานแต่งของโก๊ะตี๋ในครั้งนี้ นอกจากนั้นแล้วในช่วงเย็นของวันเดียวกัน โก๊ะตี๋และน้องกวางจะจัดแถลงข่าวเปิดใจถึงเส้นทางความหวาน และแพลนครอบครัวในอนาคตกับสื่อมวลชน อย่างไรก็ตาม ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับวันแห่งความสุขนี้ของคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ